มันก็ยังป่วนเมืองไม่เลิกนะครับท่านผู้ชม ไอ้ม็อบกาลีเมืองอะไรประมาณนี้ คปท. ครับท่าน นัดวันอุ่นเครื่องม็อบนะครับท่านผู้ชม วันไหนจ๊ะ วันเสาร์นี้ ประกาศคุยโวโตลั่นนะเนี่ย จะเป็นวันคิดบัญชีเว้ย เฮ้ย วอนประชาชนมาหน่อย ไม่ใช่ วอนประชาชนมาหน่อยไม่มีนะครับท่านผู้ชม เพราะประชาชนไม่ค่อยมาครับท่าน คุยโวโตลั่นนั้นเนี่ยจะเป็นวันคิดบัญชี แล้วก็เช็คบิลเทวดาชั้น 14 แล้วเนี่ย ส่วนพวกมันล่ะจ๊ะ เปรตนรก เอ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว เช็คบิลเทวดาชั้น 14 แล้วเนี่ย วัดใจระบอบทักษิณ โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะไปวัดใจผือนะครับท่านผู้ชม โดยแม่มึงเอ้ย เราก็นึกว่าม็อบมันจะจัดนานนะครับท่านผู้ชม นอนค้างแรมนะเนี่ย กินกลางแดดนะครับท่านผู้ชม แดกกลางหญ้าอะไรประมาณนี้ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ประกาศลั่นนะเนี่ย ม็อบเราจะอยู่นาน นานเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย นานเป็นชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ เฮ้ย เออว่ะ ไม่รู้จะมีการปิดถนนหรือเปล่านะเนี่ย อันนี้ประชากรหลายภาคส่วนไม่ได้กังวลนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมสงสัยครับท่าน แล้วถ้าเกิดสมมติปิดถนนล่ะจ๊ะ น่ากลัวแน่นอนกันเลยทีเดียวหรือไม่ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ถ้าเกิดมันปิดถนนนะครับท่านผู้ชม สภาพก็น่าจะประมาณปิดได้แค่เลนจักรยานเพียงครึ่งเดียว ถามทำไมเป็นแบบนั้นจ๊ะ เพราะว่าคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชม อย่างดีนะเนี่ย แต่ละตัวครับท่าน รวมถึงทุกตัวในม็อบเลยนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะแบบนั่งริมฟุตบาทอะไรประมาณนี้ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมได้เชือกมาครับท่าน ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำประโยชน์อะไรดีนะเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ย เตรียมจะไปบริจาคให้ม็อบ คปท. นะครับท่านผู้ชม เผื่อว่างๆครับท่าน ได้สลับกันแขวนอะไรประมาณนี้ ถามแขวนอะไรจ๊ะ อาจจะแขวนเสื้อแขวนผ้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าใช้เดินจูงควายก็ได้ครับท่าน เพราะว่าเป็นเชือกชั้นดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้